สวัสดีค่ะ ออยจากร้านยาง MTC พิษณุโลกนะคะ วันนี้มีลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยางรถค่ะ 4 เส้นที่ร้านเรานะคะ ลูกค้าเป็นขอบ 15 นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันค่ะว่าของเรา ที่แนะนำให้ลูกค้าเป็นตัวไหนตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นลาย MA 579 นะคะของ MAXXIS นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลายนะคะ รีดน้ำดีนุ่มเงียบค่ะ ราคาประหยัดนะคะ เปลี่ยนยางที่ร้านเราเรามี ตั้งศูนย์ฟรีค่ะ ถ่วงล้อฟรี เติมลมไนโตรเจนให้ฟรีนะคะ แล้วก็ถ้าครบ 10,000 กิโลทางเรามีบริการหลังการขายค่ะ เรียกลูกค้าให้มาสลับยางฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจใช้บริการติดต่อได้ที่เบอร์ 0617938866 ค่ะ หรือ Line @MTC Thai หรือจะทักมาที่หน้าเพจก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งหน้าเพจไว้ในวิดีโอค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ